สวัสดีและสวัสดีครับ สาย4ไฮโลไฮเทควันนี้จะมารีวิวฝาสูงต่ำนะครับ ฝาสูงต่ำก็จะมีลูกให้แล้วก็ฝาให้นะครับ ชุดหนึ่งครับ ชุดนี้ครับ มาดูกันครับ มาดูกันครับ ฝาสูงต่ำครับมา สมมติเราจะเอาต่ำมานะครับนี่ครับ ต่ำนะครับ ต่ำเสียงก็เพราะนะครับเพราะครับต่ำครับ มันเป็นต่ำนะครับ ทีนี้เราจะเอาสูงนะครับ เอาสูงนะครับ นี่สูงนะครับ ฝา สูงนะครับ แล้วก็เขย่ามาอย่างนี้ครับ มันก็เป็นสูงแล้วครับ สูงครับ มันก็เป็นสูงแล้วครับ นี่ครับ สูงแล้วครับ ฝาครับ ฝาสูงต่ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสูงอีกทีหนึ่งครับ เอาสูงครับ สูงครับ สูงแล้วนะครับอย่างนี้สูงครับ สูงครับ สวยมากนะครับ ฝาสูงต่ำครับ เวลาเราเล่นนะครับ เวลาเราเล่นมันก็จะมี mark นะครับ เราดู mark ไว้ให้ดี เวลาเราเล่นเราก็ออกนะครับ ตัวนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นสูง ฝั่งนี้จะเป็นต่ำนะครับ สูงต่ำนะครับ สนใจก็ทัก สนใจก็โทรมาได้ครับ โทรมาเบอร์โทรนี้ครับ 0949464888 หรือ ID Line ก็ตามนี่นะครับ 0949464888 นะครับ ร้านเราเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ